ร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นเหมือนเคยครับผมก็เป็นงานเปิดในรอบเดือนของเรามั้งใช่ไหม
อ่า
ใช่คิดว่าใช่ครับผมก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศอย่างงี้มากเลยได้มาเจอทุกคนนะครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆดีใจมากๆที่ทางแบรนด์เนี่ยชวนพวกเราทั้งสองคนนะครับผมมาในวันนี้ครับ
ใช่ครับผมใช่ๆ
ไม่ได้เจอกันนานไหมครับที่มาเจอบรรยากาศอย่างเงี้ยเราสองคนที่มาพร้อมกันเพราะว่าจะแยกกันไปคนละ
อ๋อ เอาจริงๆคือมีก่อนหน้านี้เราก็ได้มีไปfan
อืม
meeting ตามประเทศต่างๆอย่างล่าสุดเราไปที่ญี่ปุ่นกันนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบงานต่างประเทศเนาะก็ไม่ได้เจอแบบแฟนๆ
อืมใช่ ใช
พี่ๆแฟนคลับชาวไทยกันอืม
่ ใช่
อย่างนี้พอมาหนาแน่นเราก็แบบ
ใช่ เราก็ยังรู้สึกว่าคือบรรยากาศอะเหมือนเราได้กลับบ้านแล้วก็แบบคือทุกคนเราก็คุ้นหน้าแล้วก็มีคนที่แบบเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผมที่รักแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะครับ
ดีใจ อืมๆๆ ใช่
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเราจำหน้าแฟนคลับเก่าๆแล้วคนที่เข้ามาใหม่ได้ยังไงเรามีวิธีการจำยังไง
เอาจริงๆคือจะบอกว่าวิธีการจำใช่ไหมครับคือเราจะเจอแบบจะเจอบ่อยอยู่แล้วแหละในตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็จะแบบต่างคนก็จะมีแบบเขาเรียกว่าไงอะเอกลักษณ์ประจำตัวอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะจำพี่ๆแฟนคลับของพวกเราทั้งสองคนเนาะแบบอยาก
signature
ใช่ครับ
จะจำทุกคนให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าคือเหมือนเป็นการตอบแทนความรักเหมือนกันครับผมที่เรา
ใช่
แล้วน้องอินจำยังไงบ้าง
ของผมผมก็จริงๆผมเป็นคนจำหน้าคนเก่งแต่ว่าคือต้องเรียกว่าผมบางทีผมอาจจะหลงลืม
ก็คือจำเก่งกับจำไม่ได้
ชื่อจำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าผมอะจำหน้าจำ
จำเก่งแต่ ขี้ลืมหรือเปล่า
อาอะไรอย่างงี้แต่ว่าผมอะจะนึกออกว่าจะจำหน้าพี่ๆแฟนคลับได้ระดับหนึ่งครับ
ใช่ไหมจำเก่งแต่ขี้ลืม จำหน้าได้
แล้วเป็นไงบ้างถึงว่ามันเราอีเวนต์เห็นเขามาหนาแน่นทั้งมีหน้าใหม่และหน้าเก่า
ดีใจ ดีใจแบบเออคือจริงๆซีรีส์เราก็แบบ on จบไปปีหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าก็ทุกคนก็ยังแบบรักแล้วก็ยังอยู่กับพวกเราก็รู้สึกว่าแบบเราสองคนเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับผมโชคดีที่มีคนที่รักเรามาก
ใช่ ใช่แล้วครับ
มันทำให้มีกำลังใจที่ซีรีส์ในปีหน้าที่เราจะคู่กันอีกกลับมามันแบบฮึกเหิมในการที่อยากถ่ายทำแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็จริงๆเราก็เนาะกำลังแบบคือเหมือนแบบช่วงนี้ครับเรากำลังไป fan meeting ตามประเทศต่างๆเมืองต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็จะเริ่มเตรียมตัวสำหรับผลงานที่จะต้อง
เกิดขึ้นต่อๆไปครับผม
เกิดขึ้นต่อแล้วครับ
อย่างตอนนี้ fan meet เหลือกี่ประเทศ
โอ้
ตอนนี้จริงๆถ้าเป็นของ part Love in the Air คิดว่าน่าจะจบลงแล้วครับผม
น่าจะ จบลงแล้วครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นใน part ของคู่เรา
คู่เราใช่ครับผมเป็นของ
บอสโน อืม
เดือนหน้าก็จะไปฮ่องกง
ใช่ครับไปฮ่องกงเดือนหน้าไป
ใช่ครับ
ตัว
ฮ่องกงแล้วก็อะไรนะครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างจริงๆคือเราไปแต่ละที่เรามีโชว์พิเศษอยู่แล้วเนาะ
อาก็จะเป็นแบบร้องเพลงของที่
แบบ ใช่ร้องเพลงหรือว่าเป็น
ภาษานั้นๆอะไร
กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็เตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการฝึกร้องการฝึกโชว์ต่างๆเพื่อให้เวลาเราไปถึงหน้างานเนี่ยเราจะได้
อืม
โชว์แล้วก็แสดงออกมาให้ดีที่สุดครับ
อืมมันยังเคอะเขินกันอยู่มะ
เคอะเขินเคอะเขินกันสองคนนะอ๋อ
หมายถึงว่าเวลาไปโชว์ในที่ใหม่ๆที่เจอแฟนคลับแต่ละประเทศ
อ่าก็
เอาจริงๆก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าก็ยังเคอะเขินอยู่นะครับเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไปมาหลายที่แล้วก็จริงแต่เรายังรู้สึกว่าเราก็ยังแบบ
อืม
ไม่ชิน
ไม่ชินอยู่แล้วก็ยังรู้สึกว่า เราก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่ม่ขึ้นไปอีกครับเพราะว่าเราก็คือทำงานมาผ่านมาได้ปีหนึ่งเนาะหลังซีรีส์
ใช
on เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้
อืม เก่งขึ้นไปเรื่อย
เก่งขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าพัฒนา
ๆใช่จุดที่แบบเราบกพร่องหรือแบบยังทำไม่ดีเราก็จะพยายามแบบเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นครับ
หาจุดที่เราบกพร่องเงี้ย ใช่ครับ
อืมมันต้องคุยกันมากมาเพราะเราไปแต่ละประเทศมันต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่มันจะไม่ให้ซ้ำในประเทศที่เราไปมา
อืม จริงๆคือใน part ของการเตรียมตัวเราก็อย่างเรื่องของอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็เป็นพวกเพลงหรือวัฒนธรรมหรือว่าการละเล่นอะไรเงี้ยครับการแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าใน
อืมครับ
part ของการทำงานจริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่า เราเตรียมแค่ตรงนี้ไปอ่ะเราก็น่า ในการทำงานเนาะเรารู้สึกว่าเรา ไม่ได้เตรียมแบบว่าเตรียมกันมากกว่าเรารู้สึกว่าเรา เขาเรียกว่าไงอ่ะ ทุกครั้งที่เราไปเล่นแต่ละที่อ่ะเราจะแบบ performance แบบสด คือพยายามให้มัน fresh ที่สุดพยายามไม่ให้แบบไม่ให้มันช้ำมากที่สุดอะไรเงี้ยครับเพื่อความสนุกของทุกคนแล้วก็เพื่อความ
ครับ
สนุกของเราทั้งสองคนด้วยนะ
ของเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
แล้วในแต่ละประเทศไปมาแฟนคลับเป็นยังไงบ้างที่รู้สึกว่ามีภาพจำ
โอ
ที่รู้สึกเพราะว่าในแต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกัน
้ ใช่ครับในแต่ที่ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
แต่ละประเทศแบบ แตกต่างกันใช่ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเป็นอาหารเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบการ cheer up ของแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าแต่ละประเทศก็จะมีความน่ารักของแฟนๆที่แบบต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รับรู้ได้ถึงตรงนั้นรับรู้ได้ถึงความรักที่ทุกคนมอบให้เราก็รู้สึกว่า
การ cheer up ใช่ครับ
พอเราได้เห็นแบบอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรามีพลังขึ้นมาอยากจะแบบเฮ้ยเรามาเต็มที่กับ
อา
ฮึดสู้
โชว์นี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
สู้ใช่ครับ
อันนี้คือเราเดินทางครบ1 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ1 ปีแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง กับสิ่งที่มันเหนียวแน่นกันทุกวันเนี้ยจนแฮชแท็กติดเทรนด์อย่างเงี้ย
โอ้โฮก็จริงๆเนาะมันก็คงจะ มาจากคนอื่นไม่ได้เลยนอกจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับอันนี้ต้องขอขอบคุณถือโอกาสขอขอบคุณ
อืม ใช่ครับ ใช่
พี่ๆทุกคนอีกสักรอบเลยแล้วกันนะครับผมว่า คือกว่าที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วกว่าที่เราจะยังจะต้องเดินหน้าต่อไปได้เงี้ย่ก็คือทุกๆการ
เติบโต ใช
support หรือทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมีให้พวกเราในการช่วยปั่นเทรนด์ต่างๆในการช่วยแบบ ช่วยทวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะในการโพสต์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมีผลต่อเรามากๆแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่อยากจะ พยายามที่จะมอบความสุขให้กับทุกคน
ครับ
มากขึ้นอีกครับ
ใช่ครับผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณที่แบบรักแล้วก็ให้โอกาสพวกเรานะครับผมจริงๆมีคนที่ ทั้งดีทั้งเก่งกว่าเราเยอะแยะมากมายแต่ว่า
อืม ใช่ครับ
เราทุกคนก็ยังแบบว่าให้โอกาสเราให้แบบให้เราแบบได้รับความรักอยู่เสมอนะครับผมก็สัญญากับทุกคนไว้ว่าจะเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับผมจะไม่หยุดพัฒนาแล้วก็จะเป็นคนที่น่ารักอย่างงี้ไปนานๆเลยครับผม
ใช่ ใช่ครับขอบคุณขอบ
แล้วกับแฟนๆไทยมีโปรเจกต์อะไรด้วยกันไหมคะ
อ่า
มีโปรเจกต์อะไรกับแฟนไทยไหม
โอ้
มีโปรเจกต์อะไรกับแฟนไทยไหมใช่ไหมครับผมจริงๆเรา อันนี้เอาไว้ติดตามดีกว่าครับเดี๋ยวทาง
ใช่
Official ก็จะมีแบบประกาศ
ทาง Official
ไม่งั้นพี่ถามเลยซีรีส์ปีหน้าจะได้เริ่มเมื่อไหร่สักที
อ่
อ๋อ
คู่เราอะ
า ถ้
ก็
มาแน่
า เอ๊ะจะ spoil ไหมนะ
อุ้ยได้ไหมอ่ะ
เนี่ยพี่ลุ้นโนอึลเนี่ยเพราะโนอึลจะหลุดแล้วเนี่ย
อ่า
อุ้ย
อะไรยัง
จริงๆ
อ๋อทำไม
ไงบ้าง
ก็
เป็นผมล่ะ
ไม่เพราะโปสเตอร์มันออกมาแล้วไงก็เลยอยากถามว่ามันมีความพร้อมแค่ไหน
อ๋อ ก็พร้อมพร้อมใน
พร้อมในระดับหนึ่งแล้วกัน
มีความพร้อมครับผมเพราะว่าพร้อมจากเรามีความตั้งใจเนาะอย่างแรกแล้วเราก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่เราคิดว่าเราบกพร่องไปจากซีรีส์เรื่องที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำหรือการแสดงอะไรเงี้ยเราจะพยายามทำให้มันดีขึ้น
เนาะ ใช่ครับ ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าก็พร้อมครับผมรอครับ
ใช่แล้วก็
เพราะเรื่องที่แล้วมัน6 EP ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้มันจะเต็ม max เลยมั้ยหรือว่า
อ่าเป็นเต็ม
เต็มครับผมก็จะเป็นของเราเลยครับ
ใช่ครับผมเต็มเรื่อง
แสดงว่ามันต้องฉ่ำตั้งแต่ตอนแรก EP แรกเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมายถึงอะไรเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม
มันต้องอะไรนะครับ
มันต้องฉ่ำตั้งแต่ EP แรก
ฉ่ำในที่นี้
ฝนตกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่กางร่มให้หนู
ฉ่ำในที่นี้ ฉ่ำรับรองฉ่ำแน่นอนเพราะว่าฝนตก
เออ อ่ะพี่ถามเลยมันจะดุเดือดกว่า
โอ้ยจริงๆคือผมรู้สึกว่าถามว่าดูเดือดกว่าไหมผมรู้สึกว่าในซีรีส์แต่ละเรื่องอ่ะผมรู้สึกว่าตัวละครอ่ะเขามีเสน่ห์ของเขาในทุกตัวละคร
ที่ต่างกันใช่
อันนี้คือเห็นบทแล้วใช่ไหม
อุ้ย
จริงๆยังเป็นตัวนิยายอยู่ครับผมในเรื่องของบทอะไรเงี้ยคือเรายังไม่ได้อ่านไม่ได้ดูครับแต่ว่าเบื้องต้นเราได้แบบ
ครับ
ได้ทำการอ่านแบบนิยาย
ฟังพี่บอสเป็นทางการแล้วโนอึลอยากจะเสริมอะไรมาพี่ว่าโนอึลน่าจะหลุดได้เยอะกว่า
ใช่เพราะว่าตอนที่พี่ถามพี่ทุกคนก็จะมองมาที่ผมแล้วผมก็อุ้ย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไม่เราไม่เลิกลากเลยไม่มีพิรุธเนี่ยไม่มีพิรุธใช่ตาไม่
ไม่มีพิรุธเลยไม่มีเลยครับผม
เป็นคนไม่มีพิรุธเลยอ่ะ
ก็ อุ้ยผมพูดมากไม่ได้ด้วยสิ
ไม่เป็นไรพูดสักหน่อย
ก็
พูดไปเหอะผมหารสองอยู่แล้วเวลาโดนว่า
อุ้ย
<laughs>
ก็นั่นแหละครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องใหม่เนาะที่ทุกคนเห็นโปสเตอร์ไป
ใช่ครับ
The Boy Next World นะครับผมก็พวกเราเนี่ยเตรียมความพร้อมกัน เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจกันมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวเราทั้งสองคนแล้วก็ตัวพี่ๆทีมงานแล้วก็มีวายทุกคนนะครับผมก็
ตั้งใจครับตั้งใจ ใช่ครับ
อยากจะบอกว่าจะทำออกมันออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับการรอคอยของทุกคนนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
แสดงว่ามันต้องแซ่บกว่าเดิม
ก็จะพยายามให้มันดียิ่งขึ้นไปเลยครับผม
แซ่บกว่าเดิมไหมผมรู้สึกว่าเรามีความเตรียมพร้อมที่มากกว่าเรามีเวลาเตรียมพร้อมมากกว่าเรื่องที่แล้วครับผมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นแบบพฤศจิกาเนาะเราก็ยังพอมีเวลาในการเตรียมตัว
อืมใช่ มีประสบการณ์ด้วย ก็จะ work hard มากๆเลยครับ
หลายเดือน
เพราะอย่างหลายคนคาดหวังในลุคของเราสองคนด้วย
อ่า
ครั้งที่แล้วเราก็มาหัวทองวันนั้นก็ปูดผมอันนี้คือต้องเปลี่ยนเป็นลุคนี้เลยไหมหรือว่ายังไง
จริงๆก็
ถ้าอิงตามปก
ถ้าอิงตามนิยายก็จะเป็นลุคนี้ครับแต่ผมว่าพี่เมย์เขาน่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆอยู่แล้วแหละ
ก็ อืมใช่ครับ
อ๋ออย่าไว้ใจพี่เมย์
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่เขาแบบว่าเอ๊ะอาจจะมีกิมมิค
เอ อ
ที่เป็นตัวเราเองเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามนะครับ
ครับ
เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่เริ่มถ่ายเมื่อไหร่
เรื่องเมื่อไหร่
โอ
โอ้ยต้น้ปีหน้าได้ไหมครับ
เริ่มปีหน้า
ต้นปีหน้าช่วงปีหน้าเป็นต้นไปก็รอได้ติดตามชมแน่นอนครับผมจริงๆแล้วเราก็มีแอบไปถ่ายอะไรของซีรีส์เรื่องนี้มาด้วยนะแต่ว่าต้องรอติดตามครับ
ครับผม ใช่ ยังคงเป็นความลับนะ
ใช่แล้ว
เรื่องเราหมีเป็น
อา
กับใคร
ใช่ครับ
ครับผม ก็ Vampire Project ใช่ไหมครับ
ที่
ใช่ก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญครับผมร่วมแจม
แวมไพร์
เรื่องของ Vampire ก็กับค่ายวาบิซาบิครับ
เป็นไงบ้างพอต้องไปคนเดียว เพราะว่าเขามาออกเพลงเราก็ไปคนเดียว
อาใช่ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆมันก็แบบก็เป็นโอกาสที่เขาแบบอยากให้เราไปแสดงอะไรเงี้ยเราก็สนใจในเรื่องของการแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วเราก็ตั้งใจมากๆเพราะว่า หนึ่งเลยคือเราอยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองเราอยากจะลองดูว่าเฮ้ยถ้าเราสมมุติว่าเราไปทำงานนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้อะไรที่มันประสบการณ์อะไรที่แปลกใหม่ขึ้นหรือว่าในรูปแบบการทำงานของที่อื่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมก็ยังแบบอยากเติบโตแล้วก็อยากเรียนรู้ให้
ประสบการณ์
มากขึ้นเรื่อยๆไปอีกเพราะว่าเราก็อยากเป็นคนที่เก่งขึ้นในทุกๆวัน ใช่แล้วก็
อันนี้คือติดตามได้เมื่อไหร่ครับของเราตอน
ใน part ของ Vampire ใช่ไหมครับผมก็เป็นในช่วงของปีหน้าเลยครับก็จะเริ่มถ่ายทำในมาช่วงปีหน้าเหมือนกันครับ
มาเจต้า
ครับ
มาเจต้าของเรา ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างกับสีผมนี้ที่หลายคนไม่ค่อยได้เห็น
<chuckles>
อ่าก็
มันดีขึ้นยังลูกมันยังไง
เรียกได้ว่าจริงๆอะผมมาอยู่กับผมสีอ่อนมาตลอดทั้งปีเลยอยู่มายาวมากจนแบบเหมือนทุกคนก็จะจำว่าโนอึลอะเป็นผมทองเป็นน้องหัวทองอะไรอย่างเงี้ยพอได้กลับผมดำมาก็จะแบบว่า
อ่า อ่า
ก็จะโดนทักอุ๊ยเปลี่ยนสีผมแล้วอะไรคำพูดแรกที่แบบเจอหน้าทุกคนก็อุ๊ยเปลี่ยนสีผมแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า คนจำได้ไหม
อุ๊ยก็ ผมว่าก็จำได้ไหมครับจำได้แหละ
จำได
ยังไม่รอ้คำตอบเลย
จำได้ไหม
<laughs> จำได้เหอะ <chuckles> ครับผม
เออ เออ จริงๆมันมีผลมาตลอดทั้งปีที่มันจะต้องเติมโคนตลอดเวลา
มีครับผมเพราะว่าช่วงหลังๆก็คือผมก็จะเริ่มเสียมากขึ้นเพราะว่าแบบเราเติมโคนทุกๆเดือนเนาะมันก็ต้องกัดผมตลอดเวลาก็ มีผมเสียแล้วก็มีเรื่องของแบบ
นางศีรษะ
ผมร่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีไปถึงหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ใช่แต่ว่าพอเรากลับมาผมดำตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็เปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
เฮ้ยผมว่าก็น่ารักดีนะผมสีดำอะเนาะ
อุ๊ย
เฮ้ยจริงๆนะแล้วตอนเขาตัดผมสั้น
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
เฮ้ยจริงอะคือผมอะเคยพูดแล้วรอบหนึ่งสองรอบนี่แหละว่าเป็นผมชอบเขาผมดำมากกว่าผมสีอีกแล้วยิ่งเวลาเขาตัดผมสั้นอะหน้าเขาเด็กมาก
อ้าวแล้วที่ผ่านมา
ก็คือ
เขาก็ดูโตขึ้นใช่แต่มาหมายถึงว่าเวลาตัดผมดำแล้วเนี่ยอ๋อดูเป็นแบบ
หน้าไม่เด็ก
ดูแบบเวลาอ่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ็นดูเขา
ตั้งแต่สมัยผมแบบ ผมทอง
เข้ามาใหม่ๆอะผมที่มันยาวๆนะ
ตอนผมทองเขาก็บอกผมว่าเมื่อไหร่จะย้อมผมดำชอบผมดำอะไรอย่างเงี้ยพอผมเปลี่ยนเป็นผม่ฟ้าก็ถามพูดอีกแล้วเมื่อไหร่จะย้อมผมดำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช เมื่อไหร่ย้อมผมดำอะไร
อย่างนี้ตอนนี้คือน้องอึนต้องเข้ากระบวนการในการดูแลยังไงให้มันกลับมาฟื้นฟู
เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยครับผมตัดให้สั้นครับผมให้มันแบบ
อ่าเล็มเล็มออกเรื่อยๆใช่ไหม
<chuckles> ยาวใหม่ <chuckles> ใช่ครับผมเพราะว่า
อืม
บางทีพอผมมันเสียมากๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าบำรุงยังไงมันก็อาจจะแบบกลับมายากใช่ไหมก็ใช้วิธีการตัดแล้วค่อยยาวใหม่เลย
แต่หนังศีรษะไม่เป็นอะไรนะไม่ลอกไม่เป็นแผลอะไร
ไม่ครับ
ผมร่วงแล้วมันบางขึ้นมาหรือว่าไงลูก
จริงๆผมค่อนข้างจะแบบเป็นคนผมแบบหนาอยู่แล้วเป็นเบสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบร่วงไปนิดๆหน่อยๆก็แบบจะ
อ๋อ
อ๋อ
ดูไม่ค่อยออกครับ <chuckles>
แสดงว่าลุคปีหน้าก็คือซีรีส์ก็คือลุคนี้เลยหมายถึงผมสีนี้
ใช่ครับจะเป็นสีดำคิดว่าสีดำครับผม
นี่แสดงอ่ะ
ที่คาดหวังอะพอเราพูดเราดูตลอดนะพี่ชอบ
อุ๊ย
อุ้ย ก็แสดงว่าเรื่องนี้สรุปได้ว่าผมเสียต้องบำรุงแต่ถ้าผม
รักคุณ
ต้องทำไงครับนี
เอ้ย
่
เฮ้ยที่พอเขาเปลี่ยนสีผมนี้
ได้เหรอ
ครับผม
เลยทำให้คุณอ้อนเขาบ่อยขึ้นหรือเปล่าพักนี้เห็นคุณแบบ
ไอ้จริงๆคือถ้าสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าถามว่าอ้อนบ่อยไหมผมรู้สึกหลังๆมาผมก็อ้อนเขาบ่อยอยู่นะแบบบางทีแบบชอบแกล้งเขาอะไรเงี้ยเนาะแบบ
ออดอ้อนเขาตลอด อืม อืม
เป็นคนขี้แกล้ง
บางทีอยู่กันสองคนก็แกล้งแบบ
อืม
ชอบ ทำงอนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบโอ๋โอ๋อะไรเงี้ยเราก็แบบ โอเคอะไรอย่างงี้
อืม
ขอประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณ
ได้ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ับขอบคุณพี่ๆสื่อ คนเลยนะครับ